ครับพบกับครัวอินดี้ by Jacky เช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูปลาดุกกรอบผัดพริกแกงกันนะครับนะฮะวัตถุดิบหลักที่ผมใช้ก็คือนี่นะครับเป็นปลาดุกหั่นแว่นนะครับ ซื้อมาจากตลาดนะฮะ โอเค1กิโลกรัมนะครับที่ผมใช้นี่1กิโลกรัมแล้วก็นำไปล้างเกลือนะครับแล้วก็ ล้างน้ำมะขามเปียกออกก่อนนะครับเนื่องจากว่าน้ำมะขามเปียกเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของ กำจัดเมือกของปลาออกได้นะครับปลาช่อนก็ใช้ได้นะครับเวลาล้างปลาช่อนก็เอามะขามเปียกมาถูๆๆนะฮะ เมือกมันก็จะออกไปนะครับสำหรับเกลือนี่ก็จะช่วยล้างความคาวของปลาออกไปได้นะครับล้างให้สะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะครับ วัตถุดิบอย่างที่2ก็คือมะเขือนะครับผมจะใส่มะเขือเปราะด้วยนะฮะเนี่ยฮะมะเขือลูกใหญ่มากนะฮะอันนี้ผมปลูกเองนะครับเนี่ยฮะ เดินไปดูอีกทีโอ้ทำไมลูกมันใหญ่จัง อันนี้ก็น่าจะเริ่มจะแก่แล้วนะฮะ ถ้าไม่เด็ดนี่มันจะแตกเลยนะฮะโอเคนะฮะแล้วก็วัตถุดิบที่2ก็คือกระชายนะครับกระชายหั่นฝอยเป็นเส้น พริกไทยอ่อนนะครับ พริกชี้ฟ้าหั่นเฉลียงนะครับ แล้วก็มีหอมแดงนะครับ3หัวแล้วก็กระเทียมสัก1กำมือนะครับแล้วก็ มะกรูด นะครับใบมะกรูดหั่นฝอยนะฮะ สำหรับพริกแกงที่ผมจะใช้เลือกใช้ก็คือที่นะครับเป็นพริกแกงของ ทางจังหวัด สงขลานะครับ เป็นพริกแกงที่ชาวบ้านเขาทำกันแล้วก็เป็นพริกแกงสดนะฮะพริกแกงชาวบ้านทำนี่โอเคเลยนะครับรสชาติจัดจ้านนะครับ ทางใต้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ผมจะใช้ อันนี้กี่กรัมไม่แน่ใจเขาไม่ได้ระบุผมก็กะเอาละกันนะฮะแล้วก็ผมจะมีพริกแกงอีกหนึ่งชนิดก็คือเป็นพริกแกงสำเร็จผมจะผสมเข้าไปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับหลังจากที่เราล้างปลาสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็สะเด็ดน้ำไว้นะครับอย่าให้มีน้ำเยอะมากนะฮะจากนั้นเนี่ยผมก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ ใส่แค่ให้แป้งตัวแป้งเนี่ยมันดูดความชื้นออกจากเนื้อปลานะครับ เวลาเราไปทอดเนี่ย ปลามันก็จะกรอบนะฮะแต่ถ้าเราใส่แป้งเยอะเกินไปนะฮะ ไอ้เจ้าแป้งเนี่ยมันก็จะไปเคลือบตัวปลาซึ่งมันจะทำให้ปลาของเราเนี่ยไม่กรอบนะครับเวลาเราเอาไปผัดมันก็จะเละมันก็จะแฉะ นะฮะ โอเค นี่นะครับใส่ประมาณนี้ขออนุญาตใช้มือคลุกนะฮะ นะครับ ผมก็จะคลุก ให้เข้ากันนะครับคลุกให้ทั่วนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำไปทอดด้วยไฟกลางค่อนข้างแรงนะฮะ โอเค ไม่ได้ใส่แป้งเยอะนะครับ ใส่พอให้มันดูดน้ำในตัวปลาออก เวลาเราทอดมันจะได้กรอบแล้วก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยแล้วกัน
โอเคครับเรามาทอดปลากันดีกว่านะครับ หลังจากที่ผมตั้งน้ำมันจน ร้อนแล้วนะฮะ ก็ผมใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงนะครับ ผมก็จะใส่เนื้อปลาดุกลงไปเลยนะฮะ ทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ปลาดุกที่เราคลุกแป้งบางๆเรียบร้อยนะฮะ ใส่ลงไปเลยครับ ปริมาณที่ผมทอดนี่นะ1 กิโลกรัมนะฮะ เดี๋ยวเนื้อมันก็จะหด มันก็จะหายไปหลายขีดอยู่นะครับ เราจะทอดให้มันเหลืองกรอบเลยนะครับ นะฮะ พอเราทอดจนเหลืองกรอบแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปผัดนะครับ ให้เราทอดทีละด้านนะครับ อย่าเพิ่งกลับนะฮะ อย่าเพิ่งกลับนะฮะ ให้เราทอดให้มันเหลืองทีละด้านเลยนะครับ โอเคนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเหลืองกรอบนะครับ
นี่นะครับหลังจากที่เราทอดปลาดุก นะฮะสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยนะฮะไปฟังเสียงนะฮะจะกรอบๆอย่างนี้นะฮะนี่นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะทอดจนหมด1กิโลนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะ นำไปผัดกันนะครับ นะครับ ทอดให้กรอบประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนำไปผัดกัน
ที่เราทอดปลากันอยู่นะฮะเราก็จะมาตำ หอมแดงนะครับ ประมาณทั้ง3หัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็กระเทียมสัก1กำมือนะฮะ ตำเลยครับ เราก็ตำพอ แหลกๆนะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เจ้าพริกไทยอ่อนลงไปตำด้วยนะครับ รูดเลยครับ เราก็รูดเม็ดเจ้าพริกไทยอ่อนลงไปนะครับ ลงไปตำด้วยนะฮะ นี่ครับ พร้อมทั้งพริกไทยดำเม็ดนะครับ เราก็จะใส่ลงไปสัก ประมาณ10กว่าเม็ดกะดูนะครับ แล้วเราก็ตำพอบุบๆนะครับ พอแหลกนะฮะ ส่วนพริกไทยอ่อนที่เหลือเนี่ยเราก็จะนำไปผัดนะครับ มันก็จะได้กลิ่นหอมของพริกไทยอ่อน นะครับ พริกไทยอ่อนตอนนี้มันก็แพงนะครับ โลนึงก็ 200-300 ฮะ เวลาเราไปซื้อที่เป็นถาดๆแพ็คๆมาเขาก็จะ ให้น้อยครับ ถ้าใครชอบเครื่องเทศแบบจัดจ้านเยอะๆก็ ใส่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราตำบุบๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำไปผัดกับพริกแกงนะครับ
มาดูวิธีการผัดกันเลยนะครับ ผมเริ่มจาก ผมตั้งน้ำมันร้อนนิดนึงนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะฮะ น้ำมันก็คือน้ำมันที่ทอดปลาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ หอมกระเทียมพริกไทยดำพริกไทยอ่อนที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ
จากนั้นเราก็ผัด นะครับผัดให้หอมๆนะครับ เราไม่ต้องผัดให้มันเป็นกระเทียมเจียวนะฮะเราก็ผัดพอหอมๆก็พอนะครับ นะฮะ เรา ตั้งกล้องสูงนิดนึงจะได้เห็นชัดโอเค นะครับ หลังจากเริ่มหอมแล้วนะฮะผมจะใส่ พริกแกงลงไปนะครับอันนี้ก็น่าจะ ไม่ถึงขีดน่าจะ50กรัม ใส่ลงไปเลยครับ ผมจะใช้พริกแกงประมาณ ครับ อันนี้น่าจะ2ก้อนนี้น่าจะ100กรัมนะครับ เป็นพริกแกงใต้นะครับ พอดีเพื่อนส่งมาจาก อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เป็นสินค้าชุมชนนะครับ เอาละใครสนใจพริกแกงก็ติดต่อได้นะฮะนี่นะครับ นี่นะครับ เครื่องแกงผัดเผ็ดสมุนไพรวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่นะครับ ตำบลบ้านพลูอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ลองไปเข้าไป search กันดูนะครับ ช่วยอุดหนุนกันนิดนึงเพราะว่าชาวใต้ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบเงียบเหงานะฮะ เพราะว่า เจอโควิดด้วยอะไรด้วยนะครับ ผมก็จะผัดต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแอบชิมพริกแกงนิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ พริกแกงก็ไม่เค็มมากนะครับเป็นพริกแกงสด ไม่เหมือนตามท้องตลาดนะครับท้องตลาดเนี่ยเขาก็จะใส่ เกลือ ซึ่งมันจะทำให้เสียยากนะครับทีนี้พริกแกงทำท้องตลาดจะเค็มนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มพริกแกงสำเร็จรูปเข้าไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อเพิ่มสีสันให้มันแดงนิดนึงให้มันจัดจ้านขึ้น นะครับ จากนั้นเราก็ผัดต่อนะครับ ขยับกล้องนิดนึง ผมจะใส่น้ำมันพืชเข้าไปเล็กน้อยนะครับ ให้เนื้อพริกแกงเนี่ยเขามีความฉ่ำ ครับ ผัดจนพริกแกงหอมนะครับโอเคนะครับ เราผัดพริกแกงของเราจะเริ่มมีความหอมแล้วนะครับขั้นตอนนี้ผมยังใช้ไฟอ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงกันนะฮะ เริ่มจากที่ผมจะใส่น้ำตาลปี๊บก่อนนะครับ นี่ครับ น้ำตาลปี๊บผมก็จะใส่ประมาณ1ช้อนชาพูนๆนะฮะ ครับช้อนชาพูนๆนะครับ แล้วก็ผมจะตามด้วยซอสนะครับ ซอสที่ผมใช้เอาไว้ผัดก็น่าเป็นซอสยี่ห้อนี้นะครับ ก็จะมีความนัวนะครับ บางท่านไม่ใส่ก็ได้นะครับ บางสูตรที่ก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใส่ซอสก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะ นะครับ ผมจะเพิ่มความนัวในพริกแกงนะฮะ จากนั้นผมจะใส่ผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสประมาณ1ช้อนชาครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยผมก็จะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ เมื่อกี้ชิมพริกแกงดูแล้วเนี่ยพริกแกงค่อนข้างมีความ ออกเค็มนิดนึง ผมก็จะยังไม่ใส่ ซอสหรือว่าน้ำผมก็ยังไม่ใส่ซอสนะฮะ ทีนี้ผมจะผัดให้มันเข้ากันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะชิมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ถ้าเราได้รสชาติที่เราชอบเนี่ยเราก็ เอาปลามาคลุกผัดต่อได้เลยนะครับ ผมขออนุญาต ชิมก่อนนะฮะ หลังจากเครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตชิมก่อน โอเค รสชาตินัวใช้ได้ พริกแกงก็ หอมใช้ได้นะครับ คาดว่าไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะเค็มมากนะฮะ ผมจะใส่เป็นซอสแทนนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นผมจะใส่พริกไทยอ่อนนะครับ แล้วก็กระชายลงไปเลยครับ ใส่เยอะๆครับ หอมดีครับ จากนั้นผมจะผัดด้วยไฟกลางนะครับ ให้ความหอมของกระชายมันออกมานะครับ พร้อมกับพริกไทยดำพริกไทยอ่อนครับ พริกไทยอ่อนน้อยไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ได้ซื้อมาเพิ่มนะฮะ มันซื้อมาแพ็คหนึ่งเขาให้มาสองพวงเล็กๆ น้อยมากครับ หลังจากผัดได้ที่แล้วนะครับ ผมก็จะเบาไฟลงนะฮะ จากนั้นผมจะฉีกใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปเลยครับ ก้านไม่ต้องเอานะฮะ ก้านเราก็เอาทิ้งไปนะครับ ก้านเราไม่เอานะครับก้านเราทิ้งนะครับ จากนั้นก็ผัดต่อให้กลิ่นหอมของพวกสมุนไพรต่างๆเนี่ยมันออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะใส่เจ้ามะเขือเปราะที่เรา หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้มันดำนะครับ เราก็จะ ล้างแช่น้ำเกลือไว้นะฮะมันก็จะไม่ดำเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราควรจะล้างน้ำออกอีกทีนะฮะเพราะว่ามันมีความเค็มของน้ำเกลืออยู่เดี๋ยวใส่ลงไปมันจะเค็มมากนะครับ ใส่มะเขือเปราะลงไปเลยครับ เรานำไปล้างน้ำเกลือออกแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราจะผัดให้มะเขือเนี่ยเขาเซตตัวนะครับไม่ต้องผัดให้เละนะฮะ ไม่ต้องผัดให้เละนะครับ จากนั้นผมจะใส่พริกชี้ฟ้า หั่นเฉลียงลงไปนะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่ม กลิ่นนะครับ นะครับ กระทะเราเล็กไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราต้องนำปลาดุกมาคลุกเคล้าอีกนะฮะ มะเขือของเราก็จะไม่ดำนะครับถ้าเราเอาไปแช่น้ำเกลือไว้ก่อนแล้วก็มาผัด ให้มะเขือมันเซ็ตตัวนิดนึงนะครับ ไม่ต้องผัดให้มะเขือเละมากนะฮะเวลาเรากินเนี่ยมันจะได้มีความกรุบกรอบไม่เละมากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำแกงนะฮะ จากเราผัดมะเขือจนเซ็ตตัวแล้วนะครับให้เราใส่ปลาดุกลงไปได้เลยนะครับเพราะว่าปลาดุกเนี่ย มันก็จะไปเกาะกับ พริกแกงของเราที่เราผัดนะฮะค่อยๆคลุกนะครับค่อยๆคลุกเคล้านะโอ้โหรู้สึกกระทะผมนี่จะเล็กไปนะเนี่ย เล็กเดี๋ยวต้องซื้อกระทะใหญ่แล้วนะฮะ เมื่อก่อนที่ผมขายนี่มันก็จะเป็นกระทะแบบกระทะใบบัวใหญ่ๆอะฮะ ตอนนี้เราทำครัวในบ้านนะครับแล้วก็อุปกรณ์เราก็จะ พอประมาณ เดี๋ยวต้องซื้อกระทะไซส์ใหญ่กว่านี้แล้ว ให้เราคลุกไปเรื่อยๆนะครับ คลุกให้พริกแกงมันเข้าไปใน ตัวปลาดุกนะฮะเราจะไม่มีน้ำนะครับมันจะแฉะ ครับ นี่ครับ ใช้ไฟกลางนะครับขั้นตอนนี้ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูปลาดุกกรอบผัด พริกแกงใต้ของเรานะครับนี่ครับเราก็จะตกแต่งนิดหน่อยนะฮะนี่นะพริกที่เรา เอามากรีดเป็นเส้นนะครับแล้วเราก็แช่น้ำไว้นะฮะ แล้วก็มะกรูดหั่นฝอยนะครับ นี่ครับ ก็โรยลงไปเลยครับ ตกแต่งครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับกับเมนูปลาดุกผัดพริกขิงของเราผัดพริกแกงใต้ของเรานะครับใช่นะครับ หน้าตาน่าทานไหมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลองทำตามดูนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ